สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยธกสประจำงวดวันที่16ตุลาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเจ้อครับผลหวยธกสประจำงวดวันที่16ตุลาคมครับรางวัลที่เลขที่ออก857 6738 857 6738เลข3ตัวบนออก738 738เลข2ตัวบนออก38 38เลข2ตัวล่างออก76 76ผลหวยธกสประจำงวดวันที่16ตุลาคมครับรางวัลที่เลขที่ออก857 6738 857 6738เลข3ตัวบนออก738 738เลข2ตัวบนออก38 38เลข2ตัวล่างออก76 76ผลหวยธกสประจำงวดวันที่16ตุลาคมครับรางวัลที่เลขที่ออก857 6738 857 6738เลข3ตัวบนออก738 738เลข2ตัวบนออก38 38เลข2ตัวล่างออก76 76